เดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่องพระคยากัสสปะเถระ ผู้มีบริวาร 200 คน ก่อนพระพุทธเจ้าโคตมะของ เราจะตรัสรู้ พระเถระนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์เมืองพาราณสี เป็นน้องชายของท่านอุรุเวลกัสสปะและนทีกัสสปะ เจริญวัยแล้วกุศลกรรมตักเตือนให้ออกจากทุกข์ จึงละเพศฆราวาสบวชเป็นดาบสพร้อมกับพี่ชายทั้งสอง และอยู่ร่วมกับดาบสบริวาร 200 คนที่ใกล้แม่น้ำขยา มีชื่อว่าคยากัสสปะตามที่อยู่และโคตรต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จไปปราบมานะและทิฏฐิของท่านอุรุเวลกัสสปะ ทำให้ท่านอุรุเวลกัสสปะและบริวาร 500 คนลอยบริขารลงในแม่น้ำออกบวช วันต่อมาท่านนทีกัสสปะและบริวาร 300 คนก็ลอยบริขารลงแม่น้ำออกบวช เมื่อนทีกัสสปะชรินพร้อมบริวาร 300 คนได้ลอยผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลงในแม่น้ำแล้วพากันเข้าเฝ้ากราบทูลขอบวชและได้บวชแล้วคยากัสสปะชรินและบริวาร 200 คนได้เห็นผมและชฎาเป็นต้นลอยมาตามลำน้ำก็คิดว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นแก่พี่ชายของเราจึงพาบริวารไปหาพี่ชายถึงแล้วก็พบว่าขณะนี้พี่ชายทั้งสองและบริวารบวชเป็นพระภิกษุแล้วได้สอบถามพระอุรุเวลกัสสปะว่าข้าแต่ท่านพี่กัสสปะ พรหมจรรย์นี้ประเสริฐกว่าหรือพระกัสสปะพี่ชายตอบว่าแน่ละเธอพรหมจรรย์นี้ประเสริฐจริงแน่นอนพญากัสสปะและบริวารเหล่านั้น ตัดสินใจลอยผมชฎาเครื่องบริขารและเครื่องบูชาไฟลงในแม่น้ำแล้วพากันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซบศีรษะลงที่พระบาทของพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าขอพวกข้าพระพุทธเจ้าพึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานี้แลได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุเหล่านั้นหลังจากนั้นทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตรอาทิตตปริยายสูตร ว่าด้วยไฟลุกไหม้อายตนะทั้งหกซึ่งมีใจความว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงลุกเป็นไฟหมดแล้ว กล่าวสั้นๆว่า อายตนะทั้งหลาย คือ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ตลอดถึงการรับรู้ การเกี่ยวข้อง ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดจากอายตนะเหล่านั้น ได้ถูกไฟไหม้หมดแล้ว ไฟที่ลุกไหม้คือ ไฟกิเลสสามอย่าง ได้แก่ ราคะ โทสะ โมหะ และไฟความทุกข์อีกมากมาย เช่น ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความโศกเศร้า ความคับแค้นใจต่างๆ ทรงตรัสต่อไปว่า อริยสาวก ผู้ได้เรียนรู้ เมื่อเห็นอย่างนี้ ย่อมหน่ายในอายตนะภายนอกและภายใน ตลอดถึงเวทนาเหล่านั้น เมื่อหน่ายก็ย่อมไม่ยึดติด ย่อมสิ้นกำหนัด ย่อมหลุดพ้น อยู่จบพรหมจรรย์ พระคยากัสสปะ ดำรงอยู่ในพระอรหันต์หลังฟังพระธรรมเทศนา อาทิตตปริยายสูตรแล้ว ต่อมาท่านพิจารณาถึงการปฏิบัติตน ตั้งแต่ครั้งเป็นชลินบูชาไฟ ลงอาบน้ำล้างบาป จนถึงการบรรลุพระอรหันต์ แล้วได้กล่าวห้าคาถาว่า เราลงไปลอยบาปในแม่น้ำขยา ที่ท่าน้ำขยะผักคุวันละ3ครั้ง คือเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาเย็น เพราะเรามีความคิดเห็นว่าบาปใดที่เราทำไว้ในชาติก่อนๆ จะถูกลอยไปได้ในน้ำนี้ บัดนี้เราได้ฟังวาจาอันเป็นสุภาษิต เป็นบทธรรมที่มีเหตุผลแล้ว พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันแยบคายแล้ว จึงได้ล้างบาปทั้งปวงออก ไม่มีมลทิน สะอาดหมดจด เราเป็นทายาทผู้บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า เป็นบุตรผู้เกิดจากพระอุระของพระพุทธเจ้า เราได้หยั่งลงสู่กระแสน้ำ คือมรรคมีองค์8แล้ว ลอยบาปทั้งปวง ได้บรรลุวิชชา3และได้ทำกิจในพระพุทธศาสนาเสร็จสิ้นแล้ว พระนทีกัสสปะ พระคยากัสสปะ และภิกษุบริวาร500รูป ไม่ได้เห็นอิทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า แต่ออกบวชเพราะเชื่อมั่นในตัวพระอุรุเวลกัสสปะ เถระผู้เป็นพี่ชาย วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี